สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวโบสถ์ไม้ตาลวัดอ่างสุบรรณกันนะครับ
อันนี้คือที่ไหน
โบสถ์ไม้ตาลนี่อยู่ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ ถ้าเราวิ่งมาจากกรุงเทพอยู่ขวามือนะครับ ถ้าเราวิ่งจากใต้ขึ้นเหนือขึ้นมากรุงเทพอยู่ซ้ายมือนะฮะ ทางเข้ามีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ก็เข้าไปลึกพอสมควรนะฮะ ประมาณน่าจะหลายโลอยู่เหมือนกัน แต่เส้นทางดีครับ เรียบขับสบาย บรรยากาศสองข้างทางดีนะฮะ ก็น่าจะเข้าไป น่าจะอย่างน้อย หกเจ็ด โลเหมือนกัน เข้าไปด้านใน วัดจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่อันนี้จะเป็น พอดีเราจังหวะเราไปจะมีงานพอดี ก็เลยมีของพ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมมาวาง วางของขาย ตั้งร้านของตั้งร้านขายของกันนะฮะ วัดก็ค่อนข้างใหญ่ ลานจอดรถสะดวกสบาย นี่ครับ จังหวะเรามีงานพอดี เขาจัดงานพอดีเราไปก็ เลยจะดูคึกคักนิดนึง ถ้ามาวันธรรมดาก็จะ โปร่งๆสบายๆครับ พอมีคน นี่ลานจอดรถนะฮะ เข้ามาเราก็จะเจอที่ขายของที่ระลึก แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ บอกเขาได้ครับ เข้าไปถ่ายด้านในได้ จะดูสวยงาม นี่เราเข้ามาด้านใน ด้านในชั้นแรกนะฮะ ตกแต่งสวยงามครับ แปลกตาดี ไม่ค่อยเห็นจากที่อื่นนะฮะ ลักษณะแบบนี้ นี่ครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ ไม่ค่อยนิ่ง เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่าย นี่ครับ ก็มาถึงที่ดอกไม้ธูปเทียนอันนี้ตามกำลังศรัทธานะครับ ใส่กล่องเท่าไหร่ก็ได้ น้อยมาก อันนี้โบสถ์ไม้ตาลนะครับ ที่เราตั้งใจจะมากัน สวยงามครับ ใหญ่โตใหญ่มากๆ ผมพูดตรงๆว่าไม่เคยเจอโบสถ์ไม้ตาลที่ไหนใหญ่ขนาดนี้ เราก็ต้องไหว้พระด้านนอกก่อนนะครับ เพราะด้านในเขาห้ามจุดธูป ด้านหน้าก็จะมีพระมี หลายๆอย่างให้เราเที่ยวเดินชมด้านรอบๆ สวยครับ ดูสงบเงียบ โบสถ์ไม้ตาลอันนี้ ทำยากนะครับ เพราะว่าไม้ตาลเป็นไม้ที่แข็ง ผมพอมีข้อมูลคร่าวๆว่าหลวงพ่อบอกว่าใครๆก็บอกว่าทำไม่ได้ภายในสี่ปีห้าปีอะไรอย่างนี้หลวงพ่อทำ ถ้าผมใช้เวลา ถ้าจำไม่ผิดใช้เวลาไม่นานครับ ไม่กี่ปีเอง สร้างเสร็จ นี่ก็เราเรากำลังจะเข้าไปในภายในโบสถ์นะฮะ นี่ครับ มีทางเข้าทางออกสองด้าน นี่ข้างในโบสถ์ไม้ตาลสวยมากเข้ามาเราก็เจอ โพเงินโพทอง นี่ครับ สวย เงาสะอาดตลอดเวลาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจัดวางไว้สวยงามมาก ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม้ตาลขัดเงาแล้วจะเงาขนาดนี้ ไม่เคยเจอว่าไม้ตาลจะทำประโยชน์ได้ขนาดนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ อาจจะจริงๆอาจจะได้มากกว่านี้แต่ว่าผมไม่ทราบจริงๆ นี่ครับเข้ามาเป็นพระประธาน สวยงาม โอเคครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันใหม่ แล้วก็ ผมจะพาไปใหม่อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ